สวัสดีจ้า มื้อนี้กลับมาพ้อกับช่องแม่กิ๊กพาลุยคือเก่าเนาะจ้า เช้ามื้อนี้พ้อกันวันที่ 30 สิงหาคม 2565 จ้า เช้าวันจันทร์เนาะจ้า นี่แม่กิ๊กก็พาขึ้นภูคือเก่าจ้าพี่น้อง ขึ้นภูมาหาเก็บเห็ดจ้า พิกัดเก่านั่นล่ะจ้า ภูจองค่ะ ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้า ไปลุยกันเลยจ้า ว่าสิมีเห็ดหยังเกิดขึ้นแน่เนาะจ้ามื้อนี้ ไปจ้า บ่ ดอกแรกแหกหมานเฮาค่ะ เห็ดขาวดิน ดอกเป็นตาฮักตาฮัก พี่น้อง เห็ดบานค่ะ ระโงกบาน โอ้ย เมื่อวานบ่ได้ขึ้นมา เมื่อวานเก็บเห็ดแดงอยู่ข้างล่าง มันก็เลยบานซ้ำ วาสนาพ้อแต่แนวบานๆ นี่เนาะพี่น้อง วาสนาแม่กิ๊กนี่ จุ่มๆ ก็บ่ได้หลาย บานเก่าเนาะค่ะ มันอึดแล้ว ผึ้งขาลายดอกหนึ่งพี่น้อง ไม้ทับไว้ ขึ้นบ่ได้ ติดขี้ดินเลยค่ะ ไม้เต็งเพิ่น งามอยู่เด้อจ้ะ ตูมอยู่ โอ้ สีส้มดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง จุ่มหนึ่งแล้วก็บานหนึ่งเนาะค่ะ บานกันน้อยๆ จ้ะ มาพ้อผึ้งไข่อีกพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ งามอยู่จ้ะ ผึ้งขาลายค่ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ อุ้ย มด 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 พ้อขาลายอีกพี่น้อง ดอกหนึ่งค่ะ สวยอยู่จ้ะ หลังเขียวจ้ะพี่น้อง ดอกงามๆจ้ะ เอาพี่น้อง มาจังไหนหั่นนี่ ผึ้งข้าวดง ดอกงามๆเลยจ้ะ เอา มีลุ้นเนาะบัดนี้ เห็ดโกพี่น้อง เห็ดโกดอกนึงจ้ะ นี่จ้ะ สองตัวงามๆจ้ะ สองตัว เอาพี่น้อง แดงขาลายก็มานำเขาบาดนี้จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ งามๆเลยจ้ะ เห็ดกอพี่น้อง ตูมหนึ่งจ้ะ แมงโจแหน่เด้อค่ะ ฝ่ายหนึ่งก็งามเลยจ้ะ ชมพูสองดอกพี่น้อง ปกเพิ่นไว้แต่เมื่อก่อนพุ้นละจ้ะ ใส่อยู่ค่ะ เพิ่นใหญ่ให้อยู่ แต่ว่าแมงกินเกือบเบิด กันพี่น้อง ขาเพิ่น นี่คักจ้ะ โอเค นี่คือบ่เห็น เห็ดผึ้งข้าวน้อยจ้ะพี่น้อง เหลืองหน่อย ผึ้งหวานชมพู ตัวนี้ค่ะพี่น้อง น่ารักมากเลย ของเห็ดกอก็พ้ออีกจุ่มหนึ่งค่ะพี่น้อง สองจุ่มตัวนี้ค่ะ อีกหน่อยหนึ่ง ผึ้งชมพูจ้ะพี่น้อง ผึ้งหวานชมพูดอกงามๆ พอดีเลยค่ะ ป๊าดพี่น้อง หยิบมาพ้อผึ้งชมพูเป็นเงาเลยค่ะ หม่องนี้เป็นกกเป็นกอค่ะ เป็นเงาเลยจ้ะ เป็นจุ่มเลย อันที่ละพี่น้อง คันว่าเห็ดเบิดเพิ่นมีเด้อค่ะ เกิดใหม่อยู่เนาะค่ะ ผึ้งขาวดงเฮาก็เห็นดอกหนึ่ง ผึ้งขาลายเฮาก็เห็นดอกหนึ่ง ผึ้งชมพูเฮาเห็นเป็นหมู่เลยค่ะพี่น้อง สวยๆ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ ข้างกันค่ะ หมู่เดียวกันนะจ๊ะ นั่นค่ะ เอาพี่น้อง ผึ้งชมพูดอกงามๆจ้ะ สวยๆ สองดอกเลยที่นี่จ้ะ งามทั้งคู่ ไปพี่น้อง พ้อเห็ดปวกนะจ้า เห็ดปวกตาบ ขาบักใหญ่เลยค่ะ นี่ค่ะ ที่กำลังติ่มเลิกเลยค่ะ นี่ขาหน่อยเลย นี่ค่ะ ขาบักใหญ่เลยจ้ะ เอาจ้ะ เห็นนำกันปีกนะพี่น้อง พอได้อยู่จ้ะเห็ด เลาะไปเรื่อยๆ ค่ะ เพื่อได้เต็มตา เห็ดก็ออกหน่อยอยู่จ้ะ แต่ก็พอได้เล็ม เห็ดกอใหญ่พี่น้อง จุ่มบักใหญ่เลยค่ะ ส่วนทานผึ้งข้าวกำพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ นี่อีกจ้ะ ดอกหนึ่ง ดอกนี้เพิ่นจังได๋นะ นี่ดอกหนึ่งจ้ะ เป็นระโงกเหลืองพี่น้อง กินยากคัก มันมีฮากไม้ เกือบบ่เห็นแล้วพี่น้อง แล้วเนี่ย จุ่มเพิ่นน่ะ น้อยน้อย จ้ะ สองจุ่ม เอามาหม่องนี้พ้อผึ้งข้าวกำสองดอกพี่น้อง แต่ดอกแข็งๆ จ้ะ ดอกนี้เป็นตาฮักแฮงพี่น้อง เป็นตาแกงแซ่บ อ้าว จะได้ออกอีกแล้วพี่น้อง แล้วก็ก่อนเห็ดอันนี้ออก เห็ดผึ้งแดงขาใหญ่จะออกนำก้นเลยค่ะ ผึ้งตองค่ะพี่น้อง ข้าวกำอีกดอกนึงค่ะพี่น้อง งามๆ เลยจ้ะ อีกดอกนึงค่ะ เป็นแกง น้องดำดอกนึงค่ะ เพิ่นนอนถ่าอยู่ แม่งเลย อีกค่ะ อีกจุ่มนึง หักไปเลยค่ะ นี่ ตกปุกเลย จ้ะ เห็ดแดงจ้ะ แดงบางสับ ดอกงามแข็งอยู่ค่ะ บานอีกแล้วจ้า ดอกแดงค่ะบาน เอา ว่าแต่สิบ่พ้อกันอีกพี่น้อง ระโงกสีส้มจ้ะ ไม่ สวยจ้ะ หุ่นดีคัก สูงยาวขาวจนเถิด นี่อีกสองค่ะพี่น้อง แพ็คคู่ แพ็คคู่ แพ็คคู่งามๆ เลยจ้ะ ว่าแต่สิบ่พ้อเพิ่น นี่อีกสองค่ะพี่น้อง แพ็คคู่ แพ็คคู่ แพ็คคู่งามๆ เลยจ้ะ ว่าแต่สิบ่พ้อเพิ่น เริ่มมีสีสันขึ้นมาจักหน่อยค่ะ น้องดำจ้า หนึ่งอัน มาพ้อเห็ดกอใหญ่อีกพี่น้อง ดอกนึงค่ะ ดูดอกเดียวเทเลอเลยค่ะ ขาวดินจ้ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง เก็บไปเลยล่ะ สอง นี่ค่ะ ดอกหนึ่ง งาม มาเล็มขาวดินเนาะพี่น้อง ซะก่อน จั่งลงมา ถ่ายทันบ่ คนเก็บไว้ก่อนบ่ สอง หนึ่งค่ะ เวลาเมือเนาะพี่น้อง หาอวยลงเมือจ้ะ เพื่ออันเก็บเห็ดขาวดินนำทางเมือนี่ล่ะจ้ะ
นี่ค่ะ ขาวดินงามๆ จ้ะ ขาวดินจ้ะพี่น้อง เรียงกันสามเลย จะงามๆ จ้ะ ตุ้มๆ ตุ้มคักค่ะ งามๆ นี่จ้ะ ขาวดิน จุ่มงามๆ เลยจ้ะ
เก็บผักเม็กกันจ้ะพี่น้อง ผักเม็กไปกินกับป่นปลามื้อแลงจ้ะ ป่นปลาค่อ กินกับป่น กินกับซุปหน่อไม้ค่ะพี่น้อง เข้ากัน เข้ากันเลย กินกับหมี่ก็แซ่บแล้วจ้ะ ผักเม็ก บ่ได้ซื้อแล้วจ้ะ เฮาขึ้นมาพ้อเฮาก็เก็บเอาตั๊วเนาะ อยู่ป่าเห็ดจ้ะพี่น้อง
แดดคักแดดแน่
เอามาสรุปเห็ดกันเนาะพี่น้อง เห็ดระโงกบานจ้า พอแต่ทั่วก้นตาเนี่ยจ้ะเห็ดระโงกบาน แล้วก็มาเห็ดจูมเฮาค่ะ เห็ดรวม เห็ดก็ได้หลายเติบอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง ตาน้อยเฮาก็เกือบเต็มอยู่เนาะจ้ะ เห็ดผึ้งแดงขาลายกะดอกหนึ่งพี่น้องเบิดภู ผึ้งข้าวดงก็มีเด้ค่ะ ดอกเดียวคือกันจ้ะ มันก็ผึ้งชมพูหลายเติบจ้ะ ระโงกก็ประมาณ 10 กว่าดอกจ้ะ เห็ดกอแน่จ้ะ สรุปว่าเฮาได้หลายเติบเนาะจ้ะพี่น้องมื้อนี้ จ้า บาดนี้ก็ได้เวลาพาเมือเนาะจ้ะพี่น้อง ก่อนจากกันมื้อนี้แม่กิ๊กก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเนาะจ้ะพี่น้อง กิ๊กขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามรับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยนี่ล่ะจ้ะ ก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะพี่น้อง แม่กิ๊กก็มีแต่คำว่าขอบคุณนี่ล่ะจ้ะ ก็เอาไว้พ้อกันใหม่มื้อใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็ฝากไว้นำอีกคลิปหนึ่งจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ